สวัสดีครับ วันนี้พี่โอมมาประกาศรับสมัคร Scholar เล่นเกม Axie Infinity นะครับ สามสิบ ที่นะครับ ประกอบไปด้วยทีมพิษ ระดับ pro player เล่นนะครับ ยี่สิบ ทีมนะครับ แล้วก็ทีม Terminator สิบ ทีมนะครับ ก็ทีม Terminator นี่ก็ผลงานเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนี่ก็เป็นเป็นที่น่าประทับใจนะครับ น้องๆ Scholar ทุกคนก็ผ่าน เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย ไปได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีส่วนน้อยที่ไม่ถึงนะครับ ก็ต้องปรับตัวเล่นเกม เพื่อให้เข้ากับการเล่นเกม Turn Based แบบการ์ดต่อไปนะครับ พี่โอมก็ให้โอกาสเล่นต่อนะครับ ถึงแม้จะไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าไม่ถึงที่สุดก็ ก็พยายามเล่นเอาให้ได้แล้วกัน เป็น option สุดท้ายที่พี่จะ ให้แบบหมดสัญญานะ เป็น option สุดท้ายก็พยายามเข้านะครับ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ ยังไม่พูดถึง Terminator เรามาพูดถึงตัว ทีมพิษที่พี่โอมสร้างขึ้นมานะครับ เป็นทีมพิษ ที่นิยมในระดับ pro player top ร้อยเล่นนะครับ เรามาดูกันครับมีตัวอะไรบ้าง อันนี้ Plant ก็ ไม่มีครับมาตรฐาน อันนี้ตัว Plant เราเป็น Pumpkin Serious แล้วก็ Disguise แล้วก็ Gas Unleash ถามว่าทำไมตัวปกติพี่โอมจะเป็น Rosebud ใช่ไหมครับ ถ้าคนเคยเล่นของพี่ แต่อันนี้ที่ให้เป็น Leaf Bug Leaf Bug เพราะว่ามันมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าทีมนี้เป็นทีมพิษ ทีมพิษที่ ต้องใช้การ chain การ์ดในการแจกพิษนะครับ ซึ่งเรามาดูกันนะครับ พี่โอจะอธิบายให้ฟัง อันนี้เป็น Dust ใช่ไหมครับ Dust ที่มีการ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้สำคัญนะครับ Apply two poison to target when play in a chain หมายความว่าอะไรครับ หมายถึงว่าต้องมีตัวอื่นที่มันใช้การ์ดสีแดงเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเรามีตัวพืชที่มันมีการ์ดสีแดงอยู่ เราก็ chain กับพืชได้ใช่ไหมครับในการแจกพิษ แต่ถ้าเราออกแค่ใบ เล่นตัวนี้ตัวเดียวที่ออกใบแดง มันก็จะ ใช้ attack แค่ damage ร้อยเดียว แล้วตัวนั้นจะไม่ติดพิษ แต่ถ้าเรา chain กับ ออกการ์ดแดงกับตัวพืช และตัวอีกตัวไอตัวเนี้ยเราออกการ์ดแดงด้วย มันก็จะ chain กัน มันจะทำให้การ์ดใบนี้ออกพิษได้นะครับ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมไม่ออกพิษ แล้วก็ความพิเศษคือตัวนี้อะไร มันมีการ์ดศูนย์ในการที่ <coughs> ทำให้ต่อ combo ได้ง่ายขึ้นในการจะเอามาใช้ chomp นะครับ ซึ่งมันจะทำให้การ combo เป็นไปอย่างต่อเนื่องและราบรื่นดีมากๆครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวอ๋อเมื่อกี้ลืมอธิบายครับ มันจะมีตัวนี้เดี๋ยวอธิบายว่าทำไมทีมนี้มันต้องพิเศษ มันมี skill ล้วงของ Smart Shot ซึ่งเป็น skill ของนกใช่ไหมครับ มันจะล้วงตำแหน่งที่สองคือตัวกลาง คือทำให้คนที่เล่นต่อสู้ต้องระวังตลอดเวลาว่าเราจะล้วงกลางเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาระวังกลางแล้ว เราต้องทำให้เขาระวังหลังด้วย ก็จะต่อเนื่องด้วยตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มันล้วงอะไรครับ ล้วง furthest ก็คือท้ายสุดใช่ไหมครับ ก็คือถ้าตัวหลังยังไม่ตายก็คือตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวเบอร์สามก็จะล้วงเขาก็จะทั้งระวังอะไรครับ ระวังกลางระวังหลังตลอดเวลา ว่าเราจะแจกพิษเขาด้วยการ์ดศูนย์หรือเปล่า หรือ เราจะแล้วเนี่ยครับ ตัวนี้มันจะที่พี่ตั้งใจให้มันช้าหน่อยเพราะอะไร เพราะอันนี้มันจะ deal damage เพิ่ม ไปถึงขั้นเพิ่มอีกเท่าไหร่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า target มันเร็วกว่าตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้า สี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็หาตัวที่เร็วกว่าได้ง่ายอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้เร็วอะไรมากมาย ก็ส่วนใหญ่ไอตัวที่อยู่ท้ายอ่ะมันจะเป็นอะไร Terminator Terminator เดี๋ยวนี้ฮิตอะไร speed สี่สิบสี่ ขึ้นไปใช่ไหมครับ หรืออย่างเก่ง Terminator เราไม่ค่อยเจอช้าๆ มันเดี๋ยวนี้มันเป็น Terminator Dust ด้วย เราล้วง Terminator เขา เขาก็เสร็จก็ถ้าเราล้วง Terminator เขาได้เราก็มีโอกาสชนะสูงใช่ไหมครับ ล้วงเขา แล้วก็ chain เหมือนกันครับการ์ดแดงก็จะ chain ทั้งได้ทั้งกับตัวอะไร ได้ทั้งกับตัวตัวสีฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตัวกลาง แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ chain กับตัวพืชได้ที่มีการ์ดแดงทำให้การ combo พิษต่อเนี่ยเป็นทีมที่อันตรายนะครับ ทีมนี้ พี่โอมประกาศรับ ยี่สิบ ทีมครับ ทีมทีมนี้นะครับ มาดูทีมต่อไปครับ เป็นทีมมาตรฐาน เป็นทีมมาตรฐานก็ไม่เชิงมาตรฐานอ่ะ มันก็ทีมพิเศษนะครับ เมื่อก่อน top player เขาเล่นกัน เป็นทีมที่น้อง Stalker Gamer ครับเขาเคยวิเคราะห์ไว้เมื่อเดือนสิงหาครับ เป็นทีมที่หนึ่งเซิร์ฟใช่นะครับไอทีมทีมที่พี่เคยให้เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วครับ ก็ทีมนี้พี่มีอยู่ สิบ ทีมนะครับ ทีมนี้ก็จะมีประกอบด้วยตัวเผ่า plant ที่เป็นมี October Treat with ไอพวกนี้ครับ Serious อ่า Healing Aroma Gas Unleash นะครับ แล้วก็ Terminator ครับ ก็ถ้าคนที่เคยเล่นจะรู้พิษสงของทีมนี้นะครับ แล้วก็เผ่า Reptile ล้วงนะครับ ส่วน Scholar ที่ยังไม่เคยรับทีมนี้ไปเล่น แล้วกำลังจะรับก็ไปดูในเพจนี้ได้ในเพจนี้ได้เลยนะครับ ว่าเขามีบทวิเคราะห์ทีมนี้ไว้อย่างดีเลยนะครับ พี่ใส่ลิงก์ให้เครดิตน้องไว้ให้ของทางน้อง Stalker Gamer ไว้ทางด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ไปดูกันต่อได้ครับ ทีมนี้ก็มาดูตัวที่พี่ให้กัน ก็จะมีตัวนี้นะครับ พืช แล้วก็ Terminator Terminator ต้องเป็น Dust แล้วยุคนี้ ก็เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เล็บล้วงอยู่ไหน เล็บทายล้วง อ่า Reptile ล้วงนี่ครับ Reptile ล้วงนี่เป็นตัวที่ทำให้คนต้องระวังตลอดนะครับ ในการที่ว่าถ้าเขาเปิดโล่เขาก็เสียวว่าเราจะไปล้วงตัวนั้นเขาได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่อันตรายเป็นตัวที่ Attack ที่โอเคเยี่ยมมากๆตัวหนึ่งครับ ถึงขั้นเป็นเคยเป็นที่หนึ่งเซิร์ฟมาก่อนนะครับ ในทีม Terminator แล้วก็ Reptile นี้นะครับ ก็พี่โอมประกาศรับทั้งหมด สามสิบ ทีมครับ รวมก็รวมกันทั้งหมด สามสิบ ทีม มีประกอบด้วยทีม พิษ พิษล้วงกลางล้วงหลัง แล้วก็ ทีมนี้นะครับ Terminator ที่เป็นทีมยอดนิยมของพี่อยู่แล้ว ทุกคนเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ทุกคน เอ็ม เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วก็ อ๋อมาสองทีมสุดท้ายกัน ทีมนี้อ๋อเดี๋ยวทีมนี้เป็นทีมนกนกล้วง แต่ว่าพี่ให้พี่ให้เฉพาะคนที่ชำนาญครับ แต่ว่า พี่ไม่ค่อยได้ปั๊มเพราะว่ามันดูแบบ เหมือนจะสอนยาก เพราะว่าเป็น ถ้าวิเคราะห์นะครับ มันเป็นการ control เกม ก็เขาเรียกว่าอะไรครับ นกล้วงหางแห่ นกล้วงหางแห่มันคือ มัน มันดีไง มัน attack การ์ดไปเนี้ยมันทั้งจั่วการ์ดนะครับ แล้วมันก็แรงด้วย ส่วนนกล้วงตัวเนี้ย speed ห้าสิบเก้า ครับ เป็น speed เดียวกับที่ top player ระดับ เอ็ม เอ็ม อาร์ สองพันแปดร้อย ขึ้นไปใช้กันนะครับ ไม่ได้ ถ้าเพราะว่าถามว่าทำไม speed ห้าสิบเก้า มันสำคัญ เพราะ speed ห้าสิบเก้า สำคัญ เพราะว่าการมี speed ห้าสิบเก้า เนี่ย มัน มันทำให้เราอะไรนะ speed เหนือกว่าปลาครับ เราได้ฆ่าปลาล้วงฆ่าปลาก่อน เพราะว่าถ้า speed ต่ำกว่า ห้าสิบเจ็ด นกล้วงมันจะราคาท้องตลาดมันจะถูกลงกว่านี้ ถูกกว่าไอตัว speed ห้าสิบเก้า ครึ่งหนึ่งเชียวนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ speed สำคัญมากครับ นกล้วงในทีมนกล้วงหางแห่นะครับ ก็จะประกอบด้วยปลาฮิวนะครับ ปลาฮิวก็จะมีปลาฮิวปาก ปิรันย่าหนึ่ง ซึ่ง combo ตรงนี้ต้องมีคนมีความชำนาญเข้าใจ แล้วก็จะเป็นปากแรม ซึ่งปากแรมจะใช้ง่ายกว่าปากปิรันย่านะครับ อ่ะปากแรม นะครับ ซึ่งทีมไอทีมเนี้ยมันจะต้องต้องการคนชำนาญพี่มีอยู่แค่ในสต็อกอยู่ สิบ ทีม แต่ว่าตอนนี้ให้คนที่ชำนาญเล่นกันหมดแล้ว แล้วก็ ล็อกไปหมดแล้ว ซึ่งจะไม่ค่อยประกาศรับนะครับ อันนี้ ยังไงก็ฝากด้วยครับพี่โอมประกาศรับสกอล่าสามสิบที่นะครับ รีบๆสมัครกันครับ